สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เราก็จะมาดูคลิปทบทวนในฟิสิกส์เรื่องงานและพลังงานนะครับเนาะซึ่งก็จะมี ความรู้ทั้งหมดอยู่ 3 part นะครับ เรามาดู part ที่ 1 เลยดีกว่านะครับ ก็คือ part ของงานนั่นเองนะครับเนาะ งานคืออะไรนะครับคำตอบก็คือ งานก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่มันเกิดจากการใช้แรงกระทำกับวัตถุ แล้วมันมีการกระจัดนะครับ การกระจัดก็คือตัว S ใช่ไหมครับ เป็นเวกเตอร์เนาะในทิศเดียวกับแรงนั้น นะครับหมายความว่าเราใช้แรงไปทางขวาก็ต้องมีการกระจัดไปทางขวา เราใช้แรงไปทางซ้ายก็ต้องกระจัดไปทางซ้ายนะครับเนาะและทีนี้เขาก็บอกว่า ถ้าเป็นในเชิงเทคนิคนะครับข้อสอบบางข้อเนี่ยเรายังสามารถหางานได้จากพื้นที่ใต้กราฟที่แกน y เป็น F และแกน x เป็นการกระจัดอีกด้วยนะครับ อันนี้เราก็เคยทำไปแล้วเนาะวันนี้เราก็จะมาเจาะที่ข้อสอบคำนวณนะครับ ก็สมมุติเราพิจารณาชายคนนี้ที่กำลังดันรถเข็นไปนะครับแล้วจะหาว่าเขาได้ทำงานนะครับเท่าใด เราก็ จากนิยามนะครับ งานนะครับหาได้จาก ผลคูณนะครับเนาะของเวกเตอร์นะครับ F นะครับกับเวกเตอร์ S แบบ dot product นะครับเนาะ ซึ่ง dot product เนี่ยก็จะใช้กับกรณีที่เราเอาเวกเตอร์ที่ขนานกันนะครับหรือว่าอยู่ในแนวเดียวกันนั่นแหละนะครับมาคูณกันนั่นเองนะครับคูณกับ cos เซตานะครับซึ่งเจ้า cos เซตาตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงมุมที่นะครับ เป็นมุมระหว่าง เวกเตอร์ F กับเวกเตอร์ S ที่กระทำต่อวัตถุนั่นเองนะครับโอเค ไม่เสียเวลานะครับเราไปทำโจทย์เลยดีกว่า นะครับข้อ 1 รถเข็นมวล 50 กิโลกรัมนะครับ M นะครับรู้อะไรเราเขียนเลยนะมวลคือ M ถูกผลักจากจุดนิ่งก็แสดงว่าความเร็วจุดแรกนะครับเนาะ v1 เป็น0เขียนไว้ก่อนนะครับเนาะ ให้ถลายไปบนพื้นฝืดซึ่งมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เป็น 0.4 นะครับเราจะเรียกสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ว่ามิว k นะครับ ทำให้รถเข็นมีความเร่งนะครับมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเนาะ ความเร่งก็คือตัว A นะครับโจทย์บอกว่าคำถามมาแล้วนะครับจงหางานของแรงผลัก นะครับซึ่งทำให้รถเข็นเนี่ยนะครับไปได้ไกล50 เมตรแน่นอนว่า50 เมตรนี่ก็คือการกระจัดนั่นเอง โอเคนะครับก็ชัดเจนนะครับคำถามวันนี้เขาหางานเนื่องจากแรงผลัก ก็แสดงว่าแรงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับรถเข็นนี้นี่นะครับเราก็จะไม่สนใจนะครับเนาะโอเคครับอันนี้ จริงๆแล้ว ถ้าจะให้ถูกต้องนะครับครูต้องขอแก้รูปนะครับเนาะ ไม่เอาแบบล้อนะครับเราขอให้เป็นแบบเลื่อนแล้วกันนะครับเรียนรู้จักเลื่อนไหมครับ เลื่อนเหมือนกับอะไรครับนักเรียน เลื่อนเหมือนกับ ซานตาคลอสนะครับเนาะเลื่อนหิมะนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นล้อแล้วมันมีการหมุนเนี่ยแรงเสียดทานมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับขอเป็นแบบลักษณะของกล่องหรือแบบ เข็นของก็ขอเป็นเลื่อนแล้วกันเนาะโอเคนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ก็ เรามา เริ่มจากนิยามนะครับข้อสอบข้อนี้ก็ชัดเจนว่านะครับ ต้องการที่จะหางานใช่ไหมครับเนาะ ก็มาเลยนะครับ W เท่ากับ F S cos เซตาเอ๊ะมัน cos เท่าไหร่นะครับเนาะเราไปดูก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะรู้ว่านะครับเซตาซึ่งเป็นมุมระหว่าง F กับ S เนี่ยเป็น กี่องศานะครับเราก็ต้องแสดงเวกเตอร์ของทั้ง F และ S ก่อนนะครับการผลักแน่นอนนะครับเราใช้แรงผลักนะครับไปทางขวามือดังนั้นเนี่ยเวกเตอร์ F ซึ่งเกิดจากไอเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ต้องชี้ไปทางขวามือและรถเข็นก็เคลื่อนที่ไปทางขวามือนะครับนั่นก็แสดงว่าการกระจัด S เนี่ยไปทางขวามือเช่นกัน นะครับนะกรณีเราจะถือว่า F กับ S เนี่ยขนานกันนะครับเวกเตอร์ที่ขนานกันอย่าง F กับ S เนี่ยถือว่าไม่มีมุมต่อกันก็จะเป็น cos 0องศา นะครับเป็นมุมระหว่างเป็นสี่เหลี่ยมเฉยเลยเป็นมุมระหว่าง F กับ S นะครับ โอเคนะครับก็แน่นอน cos 0นี่ก็ยิ้มเลยใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูกเป็น1นะครับเป็น1ชิวไปนะครับ S โจทย์ก็บอก50มันจะง่ายอะไรขนาดนั้น นะข้างหลังเป็น1 S เป็นเท่าไหร่นะ50 เมตรใช่ไหมครับโจทย์บอกตรงนี้ไง ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยข้อสอบม.ปลายเนี่ยเขาไม่บอกแรงมาหรอกนะครับเนาะคือถ้าบอกแรงมาคูณมันก็จะง่ายเกินไปใช่ไหมครับมันต้องได้ คิดต้องได้วิเคราะห์ต้องปวดหัวกันหน่อยนะครับเนาะ ทีนี้ก็แสดงว่าปัญหาข้อนี้เราจะต้องไปหา แรงผลักให้ได้นะครับเนาะก็ต้องดูซิว่าอะไรที่โจทย์บอกมาแล้วยังไม่ได้ใช้นะครับคำตอบก็คือเลยลูก แรงเสียดทานก็ยังไม่ได้ใช้นะครับมวลก็ยังไม่ได้ใช้นะครับความเร่งก็ยังไม่ได้ใช้นะครับเนาะเมื่อใดก็ตามที่เราจะต้องไปหาแรงนะครับเนาะเราก็ต้องนึกถึงนะครับชายผู้ยิ่งใหญ่นะครับเขาก็คือใครครับนักเรียน เซอร์ไอแซคนิวตัน ใช่ไหมครับเนาะซึ่งก็ได้สร้างกฎขึ้นมาหลายข้อนะครับหนึ่งในกฎที่โด่งดังก็คือกฎที่อธิบายการเคลื่อนที่นะครับกฎข้อที่2ที่บอกว่าอะไรครับนักเรียน ซิกมา F เท่ากับอะไรครับนักเรียน ma นะครับเมื่อใดก็ตามที่วัตถุนะครับได้รับแรงลัพธ์ที่ไม่เป็นศูนย์มันก็จะเกิดแรงลัพธ์ในทิศเดียวกับแรงนั้นนะครับ ประเด็นก็คือเราต้องไปหาซิกมา F ให้ได้นะครับเนาะแต่เราจะหาซิกมา F หรือแรงลัพธ์เราต้องแตกแรงก่อนนะครับทีนี้มันจะมี2จุดของรถเข็นเนาะแตกจุดไหนก็ได้ครูแตกจุดหน้าแล้วกันมันไม่ค่อยวุ่นวายเลยนะครับเนาะแรงที่รถเข็นได้รับก็จะมีแรงที่1อะไรครับนักเรียนแรงที่โลกดึงลงเรียกว่าอะไรครับ mg ใช่ไหมครับ รถเข็นกดพื้นพื้นก็ดันตอบขึ้นไปเรียกว่า normal force แรงปฏิกิริยา ใช่ไหมครับ ในขณะที่ชายคนนี้ก็ยังผลักเนาะก็ยังผลักกล่องอยู่ไปทางขวามือเหมือนเดิมนะครับเนาะเราจะวาดแบบนี้ก็ได้ F นะครับเกือบจะเสร็จละแต่ยังนะครับ เพราะพื้นมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเลื่อนของให้ไถลไปนะครับ วันนี้แก้แล้วนะ ไม่เอาล้อแล้วนะถ้าล้อแรงเสียดทานมันจะไปอีกทางนะครับเป็นแบบรถซานตาคลอสเนาะเป็นล้อเลื่อนแบบนี้ถ้าเราผลักไปทางขวานะครับ แน่นอนว่าแรงเสียดทานก็จะไปไหนครับนักเรียน ไปทางซ้ายนะครับเนาะแรงเสียดทานก็จะไปทางซ้ายมือเราก็เรียกว่า FK ซึ่งเป็นแรงเสียดทานจลน์นั่นเองนะครับ ทีนี้เราแตกมา 4 แรงเลยเนาะก็คือเลยครับ mg ลงล่าง n ขึ้นข้างบน แรงผลักไปทางขวา แล้วก็แรงเสียดทานไปทางซ้าย ไม่ใช่ว่าทุก4แรงจะถูกยัดเข้าไปในซิกมา F นะครับ เพราะความหมายของซิกมา F คือครับนักเรียน มันคืออะไรครับ แรงในแนวการเคลื่อนที่นะครับ ก็จะเห็นว่า กล่องรถเข็นอันนี้เนี่ยเคลื่อนที่ในแกน x ดังนั้นแรงในแนวการเคลื่อนที่ก็คือแรงแกน x ซึ่งก็จะประกอบด้วยแรง F ที่ไปทางขวามีเครื่องหมายเป็นบวกนะครับ และแรงเสียดทานที่สวนทางการเคลื่อนที่มีเครื่องหมายเป็นลบ ดังนั้นซิกมา F วันนี้เนี่ยก็จะหมายถึงแรง F ลบด้วยเลยครับนักเรียน FK เท่ากับ ma เห็นไหมครับตอนนี้เราสร้างสมการที่มี F โผล่ขึ้นมาแล้ว ได้อะไรปั๊บเราก็จะไปแทนในสมการงานของเราเนี่ยคือความยากของข้อนี้นะครับ ไปเลยนะครับครูก็แทนค่าเลยเนาะเราจะหา F นะครับ FK ก็เป็นผลคูณระหว่าง mu k คูณกับ n เท่ากับ ma ใช่ไหมครับ mu k วันนี้เท่าไหร่ครับนักเรียน mu k โจทย์บอกนะครับสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ก็จะเป็น 0.4 นะครับ แทนเป็น 4 ส่วน 10 ส่วน n นี่ก็นะครับคือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นแรงคู่ปฏิกิริยากับแรง mg ใช่ไหมครับเนาะ action เท่ากับ reaction ดังนั้นสำหรับพื้นราบ n เปลี่ยนเป็น mg ได้เลยนะครับครูก็เปลี่ยน n เป็น mg นะครับเท่ากับ ma อ่ะก็คงจะตัดไปนะครับสำหรับข้อนี้ขอประมาณให้ g เป็น 10 เนาะเมื่อ g เป็น 10 ก็เอา g ตัดกับ 10 ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็จะเหลือ f ลบ4นะครับ มวลเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน มวลเป็น 50 กิโลกรัมนะครับ โจทย์บอกเนาะก็โอเค แทนมวลเป็น 50 นะครับ ฝั่งขวามือก็เช่นกันแทนมวลเป็น 50 ส่วนความเร่งโจทย์ก็บอกมาแล้วเช่นกันนะครับ ระบบนี้มีความเร่งเป็น 2 เมตร ต่อวินาทียกกำลัง 2 ก็แทนความเร่งเป็น 2 ฝั่งขวามือ 50 คูณ 2 เป็น 100 แล้วก็อะไรครับนักเรียน ลบ4นะครับ4คูณ50ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ200ใช่ไหมครับลบ200ย้ายไปทางขวาก็จะกลายเป็นบวก200เราก็จะได้งานที่เด็กคนนั้นเนี่ยนะครับเนาะผลักรถเข็นไปแล้วซึ่งมันก็คืออะไรครับนักเรียน300นิวตันนั่นเอง อย่าเพิ่งตอบนะครับต้องไปแทนก่อนนะก็เอา F 300ที่เราคำนวณได้ไปแทนจบเลยนะครับ3 5 15เติม0 3ตัวจึกจึกจึกนะครับคำตอบนะครับก็คือเลยครับนักเรียน 15,000 จูลนะครับหรือจะ แทนจูลด้วยนิวตันเมตรก็ได้นะครับเป็นหน่วยเดียวกันเนาะ จบสำหรับข้อ แรกในวันนี้นะครับ โอเคครับ